สวัสดีนะคะ นี่ก็คือช่องคุณย่านพมาศ ภาษาอังกฤษก็ @YaNopCrochet วันนี้ย่าจะมาทำเสื้อ ลายนี้เขาเรียกว่าลายหอมนวลนะคะ แต่ไม่ใช่สีนี้นะคะ จะทำตามแบบตัวสีชมพูนี้ทั้งหมดเลย แต่คนละไซส์ไซส์สีชมพูของย่าตัวนี้มันไซส์38 แต่ว่าที่ย่าจะทำตัวต่อไปนี้ก็คือสีขาว แต่เป็นไซส์ 42 นะคะ 42 ถึง 44 นี่ย่าขอมาอธิบายรายละเอียดตรงนี้นิดนึง เริ่มต้นโดยการถักห่วงรอบคอนี้เลยนะคะ จะต้องทำ 84 ห่วง ทีนี้ 84 ห่วงนั้นตัวอ้วนตัวใหญ่นะคะ 42 ถึง 44 นิ้ว จะต้องทำดอกตรงนี้ 12 ดอกนะคะ อ้าว มาบนโต๊ะแล้ว 1 2 3 4 5 6 อย่าลืมนะว่าตอนแรกย่าบอกว่าดอกหนึ่งเนี่ยมันจะมีความกว้างประมาณ 7 เซน เพราะฉะนั้น 14 ดอกนะคะ 14 ดอกเรามาดูกัน 14 ดอกเนี่ยมันจะเท่ากับกี่เซนนะคะ 14 คูณ 7 ก็เท่ากับเท่าไหร่คะ 98 ใช่ไหมคะ 98 อยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ เราพลิกมาดูซิรอบอกเท่าไหร่ 38 ครึ่งนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการเป็น 42 ก็ประมาณ 106 ต้องใหญ่กว่าตัวนี้ออกไปด้านละ 3 เซนครึ่ง เพราะฉะนั้นไซส์ 42 เนี่ยมันจะเพิ่มไปอีกข้างหน้าอีก 7 ข้างหลัง 7 นะคะ ก็เป็น 14 ไปดูวิธีการทำกันเริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มต้นก็เหมือนหลายๆคลิปนะคะ ที่จะทำห่วงก็ต้องทำเอาย่าใช้เข็มเบอร์ 1นะคะ ใช้เข็มเบอร์ 1แล้วได้ก็ประมาณเบอร์ 16 นี้มาดูกันก็ทำปมนะคะทำปมซะก่อนแล้วก็โซ่ 1 ห่วงแรกนะคะ โซ่ 2 โซ่ 3 โซ่ 4 โซ่ 5 ห่วงแรกย่าจะใช้โซ่ 5 แล้วก็พันหัวเข็ม 2 ครั้ง มาทิ่มลงในโซ่ที่ 1 นะคะ ไม่ใช่ปุ่มนะคะ โซ่ที่ 1 นะ แล้วก็ดึงผ่าน ปลด 2 ปลด2ต้องปลด3ครั้งปลด3นี่ได้1ห่วงแล้วนะคะ1ห่วงของย่านี้มันประมาณ1เซน นะคะประมาณ1เซนนะคะวัดตรงไหนก็ได้เห็นไหมคะ ขีดบนขีดล่าง1เซนตรงนี้นะคะนี่นะคะ1เซนเพราะฉะนั้นย่าจะทำเสื้อตัวนี้อก42ถึง44ก็จะต้องใช้ทั้งหมดแบบนี้นะคะ84ห่วง1 2 3 4อ้าวทีนี้ห่วงที่2เนี่ยจะไม่5แล้วนะคะเพราะห่วงแรกเราลงตรงนี้แล้วนะคะห่วงที่2เราจะต้องลงตรงนี้พอได้โซ่4ปั๊บพันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็ทะแยงลงไปตรงนี้นะคะนี่นะคะ ทะแยงลงไปตรงนี้ ปลด2ปลด2ปลด2ก็จะได้แล้ว2เซน2ห่วงก็คือ2เซนนะคะต่อไปก็โซ่1โซ่2โซ่3โซ่4พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วเวลานั้นทะแยงนอนเข็มลงไปให้ได้ตรงนี้ขึ้นมา2เส้นแล้วก็ดึง ปลด2ปลด2ปลด3ครั้ง จะเป็นลักษณะของ3เซนแล้วนะคะให้ทุกคนไปทำนะคะไปทำต่อมาให้ได้84ห่วง84เซนแล้วก็จะเอามาจลดกันนะคะเอามาจลดกันเป็นวงกลมค่ะ ทีนี้ย่าก็มาชนจบแล้วเวลาชนอย่าให้มันบิดเนี่ยของย่าจะเสมอกันจะไม่บิดเลยนะคะ ทีนี้เราบอกว่า84เซน84นะคะ84เซน84แล้วย่าบอกว่า ดอกหนึ่งมันต้องใช้7ห่วงหรือ7เซนเราก็หารด้วย7นะคะเท่ากับ12ดอกนะคะเท่ากับ12ดอกเริ่มนะคะเริ่มตรงนี้ที่ชนกัน2 4 6 8 10 12 14ตรงนี้ค่ะ14 14แล้วนะคะก็เลื่อนมาตรงนี้14นับมาค่ะ28นะ จากสีฟ้ามาสีชมพูได้28จากสีชมพูย่าจะมาสีชมพูอีก14นะ แล้วที่เหลือนี้ก็ต้องเป็น28เอามาดูนะคะ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28ตกลงเพราะฉะนั้นถูกต้องไม่ต้องไปทำอะไรใหม่เลยนะคะถูกต้องเลย ก็เป็น คอย่าก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเราก็ ให้เข็มเราไปอยู่ในตรงกลางของโซ่สี่นี้นะคะก็ดึงผ่านไปนะคะดึงผ่านไปค่ะ ดึงผ่าน อ้าวพอไปอยู่ตรงกลางแล้วนะคะ ไปอยู่ตรงกลางแล้วก็ขึ้นโซ่3เท่ากับพอ1คอ1 2 3แล้วก็เว้น2 1 2ตรงนี้เป็น5แล้วก็ลงในช่องเดิมนะคะลงในช่องเดิม แล้วก็เว้นโซ่2 1 2แล้วก็ไปทำอย่างนี้นะคะในช่องถัดไป ลงพอ1คอ เว้นโซ่2 1 2พอ1คอลงในช่องเดิมเราจะทำอย่างนี้3ช่วงนะคะต่อไปก็เว้นโซ่2 1 2แล้วก็พอ1คอลงในช่องถัดไป แล้วก็เว้นโซ่2 1 2ตรงนี้ทำ3ช่วงทำ3นี่นะคะได้ทั้งหมด3ช่วงแล้วนะคะ1 2 3เว้นโซ่2คราวนี้จะต้อง เป็นโซ่3 1 2 3แล้วก็ x ในช่องถัดไป นะคะ x ในช่องถัดไป แล้วก็โซ่7 2 3 4 5 6 7 7แล้วก็ x ในช่องถัดไปค่ะ โซ่7อีกครั้ง2 3 4 5 6 7แล้วก็ x ในช่องถัดไป โซ่7อีกครั้งโซ่7ลง3ครั้งทำโซ่7 3ครั้งนะคะ3 4 5 6 7แล้วก็ x ในช่องถัดไป ได้โซ่7 3ครั้งแล้วนะคะเราจะขึ้นลายใหม่แล้วก็ขึ้นโซ่3 1 2 3แล้วก็ ขึ้นลายใหม่ก็ต้องเป็นพอ1คอนะคะ พอ1คอ ตรงนี้ได้มันต่อกันมันจะวุ่นๆนิดหนึ่งแล้วก็โซ่2ตามเดิมค่ะ นี่ขึ้นลายที่2แล้วนะคะ แล้วก็ลงพอ1คอ อีกครั้งหนึ่งในช่องเดิม นี่นะคะ1 2 3แล้วคราวนี้โซ่3 1 2 3แล้วก็จะ x ในหลักถัดไป โซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ x ในหลักถัดไป โซ่7อีกครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 x ในหลักถัดไป แล้วก็โซ่7อีกครั้งหนึ่งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 x ในหลักถัดไป ก็มาตรงกับไอ้ตรงนี้พอดีนะคะที่แบ่งช่วงแขน แล้วคราวนี้ก็จะขึ้น นี่นะคะ เราก็จะได้ตรงนี้2ลายแล้วก็ทำไปให้ครบนะคะ แถวแรกของลายนะคะแถวเริ่มต้น ตรงนี้2ดอกนะคะ ตรงนี้อีก 1 2 3 4ส่วนฝั่งนี้ก็1 2 3 4ครบนะคะ4 4เป็น8 8เป็น10เป็น12นะคะ12ดอกในรอบอก42ถึง44นิ้วค่ะ ทีนี้เราก็จะไปขึ้น แถวที่2เป็นลักษณะคอสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะแต่ถ้าใครจะทำเป็นคอกลมคอสี่เหลี่ยมก็12ดอกก็เอา4หารก็ด้านละ3ไปเลยนะคะอันนี้ย่าทำเป็นลักษณะของคอปาด คอปาดนะคะไม่ใช่คอกลมนะ พอจะขึ้นแถวที่2นะคะเรา x มาอีกให้มันมาอยู่ข้างในให้อยู่มาอยู่ข้างในตัว V นะคะแล้วก็ขึ้นไปโซ่1โซ่2โซ่3โซ่4นี้เท่ากับหลักคอพอ2คอนะคะ แล้วก็เว้นอีก2โซ่1 2ตรงนี้เป็น6นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งลงตัว V แต่เป็น V 2 V ขาจะยาวแล้วนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นโซ่2 1 2 V ช่องที่2เนี่ยให้เราลงพอ2คอ2หลักนะคะ2หลักนะคะพอ2คอ2หลัก เว้นด้วยโซ่3 1 2 3แล้วก็ฝั่งนี้อีก2หลัก นี่คือแถวที่2นะคะ แล้วก็โซ่2 1 2แล้วก็พอ2คอตัว V หลักขาเดียวหลักเดียวนะคะ แล้วก็โซ่2แล้วก็โซ่ พอ2คออีกแล้วก็ ขาตัว V ขาหลังนะคะนี่จะได้ลักษณะนี้นะคะ V ขา V หลักเดียว V 2หลัก V หลักเดียวตรงนี้ก็เป็นโซ่3ปกติ1 2 3แล้วก็มา X ลงบนโซ่7ตัวแรก แล้วก็โซ่7ค่ะ 4 5 6 7แล้วก็ x ลงบน7ตัวต่อไป 1 2 3 4 5 6 6 7แล้วก็ x ลงบน7ตัวสุดท้ายตรงนี้โซ่7จะเหลือแค่2ช่วงแล้วนะคะนี่ข้างล่างเป็น3 1 2 3ข้างบนจะเหลือแค่2ทีนี้ก็วนแล้วค่ะโซ่3ตามเดิม1 2 3แล้วก็พอ2คอลงใน V ตรงนี้นะคะ โซ่2แล้วก็พอ2คอลง V นะคะลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วตัวนี้ก็โซ่1 2คราวนี้แหละพอ2คอ2หลัก1 2แล้วก็โซ่3 1 2 3พอ2คออีก2หลัก คราวนี้ก็โซ่2 1 2พอ2คอตัว V นะคะหลักเดียว ตัวนี้ก็จะมาเจอโซ่7แล้วใช่ไหมคะนี่จะช่วงแขนจะเสร็จแล้วนะคะ1 2 3พอเจอโซ่7ก็ x 1 2 3 4 5 6 7ก็ x ค่ะ1 2 3 4 5 6 7ก็ x คราวนี้ก็วนแล้วนะคะย่าถักมาให้ดูตั้งช่วงนี้แล้วเห็น เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างเริ่มโค้งขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย เริ่มเห็นเป็นลายชัดแล้วเริ่มโค้งมาแล้ว ก็ให้ทุกคนไปทำต่อนะคะวนจนมาชนตรง marker สีม่วงนะคะ มาต่อนะคะแถวที่2เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ นูนขึ้นมาแล้ว แถวที่2ก็เรียบร้อยแล้วนะคะจะขึ้นแถวที่3เพราะฉะนั้นพอเอาเข็มเอาด้ายมาไว้ในช่องตัววีแล้วนะคะเราก็ขึ้นโซ่1โซ่2โซ่3โซ่4แล้วให้ลงตรงนี้3หลักนะคะ พอ2คอ3หลัก ในตัววีตรงนี้ค่ะ2แล้วนะคะ3และโซ่ก็ยังเป็นโซ่1โซ่2อยู่นะคะ แล้วก็ลง3หลัก แถวนี้จะลง3หลักทั้งหมดเลยนะคะ3ตรงนี้จะต้องเว้นโซ่5นะ ครบแล้วนะคะ พอครบแล้ว ก็มาโซ่2 1 2แล้วก็ลง3หลักอีกใน V ตัวสุดท้าย3คราวนี้ก็จะถึงโซ่7ใช่ไหมคะเราตรงนี้เราก็ต้อง3นะคะจะขึ้นต้นตรงนี้นะคะเดี๋ยวฝั่งนี้พอจะจบเราก็ต้องลงขึ้นต้นโซ่3นี่ก็1 2 3แล้วก็ x ค่ะ คราวนี้ก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 6 7แต่ว่าตรงนี้เรายังจะไม่ x นะคะเราจะทำปุ่มก่อนนะคะจะทำปุ่ม ก็ ทำปุ่มแล้วมาลงตรงกลางนับมา1 2 3มาลงโซ่ที่4นะคะพันหัวเข็ม2ครั้งมาลงโซ่ที่4เพื่อทำปุ่ม ปลด2ปลด2ปลด2ก็จะเป็นวงกลมวงกลมวงรีนิดๆนะคะตรงนี้ค่ะ แล้วก็ถึงจะเป็น จากนี้3แล้วก็ต่อตรงนี้อีก3ไอ้จากนี้1 2 3ต่ออีก3ค่ะนะคะแล้วถึงจะมา x นะคะ จะมา x ตรงนี้ ตรงนี้อย่าลืมนะคะเราทำเป็นปุ่มแล้วนะคะเนี่ยนะคะเนี่ย เป็นปุ่มไว้อย่างนี้แล้ว แล้วเราก็ จะขึ้นตรงนี้เหมือนเดิมเอาเดี๋ยวย่าทำให้ดูอีกรอบหนึ่งก็1 2 3เพราะฉะนั้นพอเจอ V ตัวแรกก็ลง3หลัก1หลัก2หลัก3หลัก โซ่1โซ่2และลงในนี้3หลักเว้นโซ่5ลงที่เดิมอีก3หลัก นะคะ ก็ไปเลยค่ะไปได้แล้วใช่ไหม2อันนี้คือแถวที่3นะ3โซ่1โซ่2โซ่3โซ่4โซ่5แล้วก็ลงในนี้ในตัว V ตรงนี้ลงที่เดิมอีก3หลัก2 3แล้วก็ลงโซ่2แล้วก็ไปลง3หลัก1 2 3แล้วทีนี้ก็จะมาเจอ โซ่7ก็1 2 3แล้วก็ x ก่อนนะคะ x ก่อน แล้วก็ทำโซ่7ไปก่อน1 2 3 4 5 6 7แล้วก็พอ2คอแล้วก็นับย้อนลงมาลงโซ่ที่4เพื่อทำปุ่ม เพื่อทำห่วงนั่นเองนะคะ แล้วก็โซ่3 1 2 3ก็ไป X ลง โซ่ที่7โซ่สุดท้ายแล้วก็โซ่3คราวนี้ก็ลง3หลักตรงนี้ บนแล้วใช่ไหมคะเนี่ยบนแล้วนะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปทำต่อมาจน มาชนกับ marker สีม่วงก็จะขึ้นแถวที่4ค่ะ มาดูนะคะย่าจบแถวที่3แล้วนะคะแถวที่3ตรงนี้ค่ะนะคะตรงนี้ ต่อไปก็จะขึ้นแถวที่4ตามดูกันเลยนะคะแถวที่4ค่ะแถวที่4นะคะก็จะขึ้นโซ่4ค่ะ2 3 4แล้วก็ตรงนี้เราจะทำบัวคว่ำนะคะ ก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะอันนี้แทน1หลัก หลักที่2ปลด2ปลด2แต่อย่างนี้นะคะทำอีกหลักที่3ก็จะเหลือ3หลัก3เส้นอย่างนี้ดึงรวบเลยค่ะได้บัวคว่ำ แล้วก็โซ่1โซ่2โซ่3คราวนี้ขยายเป็นโซ่3แล้วนะคะ แล้วตรงนี้3หลัก3หลักลงให้ได้5หลักนะคะ ก็1หลัก2หลักนะคะ หลักที่3ตรงกลาง4 5อยู่หัวท้ายอยู่ท้าย5หลักแล้วนะคะ แล้วให้ x ตรงนี้เลยค่ะนะคะ x ไว้เลย แล้วก็ ตรงนี้ก็ ลงให้ได้5หลักอีกเหมือนกัน3หลักเกลี่ยให้ได้5หลักนะคะ2 3 4 5เกลี่ยให้ได้อย่างนี้นะคะนี่ค่ะแล้วก็อันนี้ก็ลง บัวคว่ำ แล้วก็พันหัวเข็มหลักสุดท้าย มันจะต้องเหลือในนี้4เส้นนะคะแล้วก็ รวบค่ะนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้คราวนี้ก็ ตรงนี้นะคะตรงวงกลมเล็กๆตรงนี้นะคะให้ลง 5หลักนะคะ ลง หลักแรกซะก่อนพอ2คอหลักแรก แล้วก็โซ่1ค่ะ หลักที่2โซ่1คือลง5หลักเว้นโซ่1นะคะ หลักที่3นี่เราก็จะตรงนี้เป็นช่วงขยายลาย หลักที่4โซ่1หลักที่5เดี๋ยว4เส้นเห็นไหมคะ4เส้นค่ะแล้วก็รวบค่ะ นี่นะคะ ก็ซ้ำแล้วนะคะ1 2 3แล้วก็ลง5หลัก บน3หลัก หลักกลาง3 4 5ตรงนี้ก็จะได้ทั้งหมด10หลักนะคะเห็นไหมคะ จะได้ทั้งหมด10หลักแล้วก็โซ่1 2 3แล้วก็ทำบัวคว่ำ3ให้เหลือในเข็ม4เส้นแล้วก็รวบค่ะ เอารวบ x ดึงซะก่อนนะคะ แล้วมาลงในนี้5หลักเว้นโซ่1เว้นโซ่1 5ขอโซ่1แล้วกันแล้วก็มา3หลักรวบ3หลักรวบไปนะคะ ก็จะได้ลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตรงนี้ก็เริ่มขยายนะคะเป็นช่วงเริ่มขยายลาย เดี๋ยวทุกคนก็ไปทำอันนี้แถวที่4นะคะไปทำจนมาชนกับตรงนี้มาเจอย่า ชนจบแถวที่4แล้วก็ขึ้นแถวที่5ค่ะ